กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนเพื่อนกันต้องช่วยกันทำเวร กัปตันแน็กมาแล้วครับโอ้โหขยะเต็มถังเลยเวรใครทิ้งขยะเนี่ยไหนดูซิใครเอาเปรียบเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนทำเวรน้องๆครับการทำความสะอาดห้องเรียนที่ต้องมีเวรผลัดเปลี่ยนกันทำทุกวันหลังเลิกเรียนเป็นการฝึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมแต่ถ้าหากมีใครสักคนบกพร่องต่อหน้าที่ห้องเรียนเราก็จะมีสภาพสกปรกแบบนี้คงไม่มีน้องๆคนไหนอยากเข้ามานั่งเรียนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเปรียบเพื่อนอย่าหนีเวรเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันทำเวรและช่วยกันดูแลรักษาของที่เป็นสมบัติส่วนรวมอ๋อแล้วก็อย่าลืมปิดไฟปิดแอร์หรือปิดพัดลมก่อนกลับบ้านด้วยนะครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปปช.